สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
คลิปนี้สองตัวล่างตรงๆประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนหกสี่ สูตรสถิติยังเดินดีติดกันต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณย้อนหลังสูตรนี้ดาวเรืองจะคิดคำนวณย้อนหลังกันทั้งหมดสองงวดเพื่อจะหาค่าของงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรสั้นนะคะ นำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกหนึ่งคงที่ค่ะ นำหลักแสนนะคะบวกหลักหมื่น บวกหลักพัน ตามด้วยหลักสิบ หลักสิบล่างสองครั้งแล้วบวกหนึ่งคงที่มาบรรทัดที่สองนะคะหาค่าหลักหน่วยค่ะนำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัว นำหลักพันนะคะบวกด้วยหลักสิบบน บวกหลักสิบล่างสามครั้งนะคะแปดบวกสาม เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเท่ากับสิบหก สิบหกบวกเจ็ดสองครั้งนะคะเท่ากับสามสิบแล้วบวกหนึ่งคงที่ เท่ากับสามสิบเอ็ด เราใส่หนึ่งหลังนะคะ บรรทัดต่อมาค่ะห้าบวกสามเท่ากับแปดนะคะ แปดบวกเจ็ดสามครั้ง เท่ากับยี่สิบเก้าเราใส่เก้าหลัง ดาวเรืองคำนวณได้หนึ่งหลักสิบและเก้าหลักหน่วยค่ะเป็นหนึ่งเก้า ตรวจผลรางวัลเลยนะคะ หนึ่งเก้าเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สูตรระยะสั้นมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยมาต่อค่ะแปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่ง สองครั้ง เท่ากับสิบเก้าบวกหนึ่งคงที่ เท่ากับยี่สิบเราใส่ศูนย์หลัง บรรทัดต่อมาหลักหน่วยนะคะศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหนึ่ง สามครั้งเท่ากับห้า ดาวเรืองคำนวณได้ศูนย์หลักสิบและห้าหลักหน่วยคือศูนย์ห้าตรวจผลรางวัลกันค่ะศูนย์ห้าเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนะคะ สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ สองครั้งเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเท่ากับสิบสี่เราใส่สี่หลัง บรรทัดต่อมาหาค่าหลักหน่วยสองบวกเจ็ด เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์ สามครั้ง ก็เท่ากับเก้า เราใส่เก้าหลัง หลักสิบได้สี่หลักหน่วยได้เก้าดาวเรืองคำนวณสองตัว ประจำงวดวันที่สิบหกคือสี่เก้านะคะ เราต้องรอลุ้นผล ว่าสูตรระยะสั้นที่ดาวเรือง ได้แบ่งปันนั้นจะเข้าหรือจะหลุด แนวทางสูตรคำนวณหวยเผื่อท่านใดชอบก็สามารถตามได้หรือถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติย้อนหลัง เพื่อจะได้ไม่ เพื่อเป็นการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ดาวเรืองขอลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคล อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องนะคะ สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ